อีฟรับร่างพ่อต้อย เปิดใจเศร้าไร้สัญญาณเตือน ไม่คิดว่าพ่อจะจากไป เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ อีฟพุทธธิดา ลูกสาวของเศรษฐาศิระฉายา พร้อมด้วยสามี ได้เดินทางมารับร่างของคุณพ่อ โดยอีฟพุทธธิดากล่าวว่า สำหรับกำหนดการของงานบำเพ็ญกุศลของคุณพ่อ วันนี้ประมาณช่วงเที่ยง จะมีการนำร่างของคุณพ่อ เคลื่อนย้ายไปยังวัดเทพศิรินทร์ หลังจากนั้นในเวลาบ่ายสามโมง ทางครอบครัวจะมีพิธีรดน้ำ จากนั้นในเวลาประมาณห้าโมงครึ่ง จะเป็นพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ และในเวลาหนึ่งทุ่ม จะมีพิธีสวดพระอภิธรรม อีฟพุทธธิดาเผยว่าสำหรับอาการของคุณพ่อก่อนหน้านี้นั้นมีอาการขึ้นขึ้นลงลง แต่ก็ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลและบ้านมาโดยตลอด เนื่องจากทราบจากทางแพทย์อยู่แล้วว่าโรคที่คุณพ่อเป็นนั้นไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ที่ผ่านมาบางครั้งคุณพ่อก็มีปัญหาในเรื่องการรับประทานอาหาร โดยไม่สามารถรับประทานอาหารได้ จึงทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย และเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาได้พาคุณพ่อมาพบแพทย์ตามนัด ซึ่งก็ตั้งใจอยากจะให้คุณพ่อพักในโรงพยาบาลสักช่วงระยะเวลาหนึ่ง เพื่อให้แพทย์ทำการรักษา และให้คุณพ่อทานอาหารได้ และมีแรงมากขึ้น จะได้กลับไปพักที่บ้านได้ แต่ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์กระทันหันแบบนี้ เพราะเมื่อมาถึงโรงพยาบาล พบว่าคุณพ่อมีอาการเหนื่อย และเกิดอาการภาวะเฉียบพลัน มีเสมหะ ความดันตก ทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลาที่ค่อนข้างสั้น และถึงแม้ว่าตนจะทราบว่าพ่อป่วยเยอะ แต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม